สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ช่อง Tommy Sloth เช่นเดิมนะครับ กับแอปพลิเคชัน Mario Kart Tour นะครับ ในคลิปนี้จะไม่ได้มาเล่นเป็นศึกเก็บคะแนนเป็นแต้มนะครับ แต่จะมาเล่นด่านโบนัสนะครับ ไม่ได้มีตามคำขอแต่อย่างใดแต่อยากจะทำเองนะครับ โดยที่ผมอยากทำเอง อ่ะ วันนี้ผมจะมาเริ่มที่ Smash Small Dry Bones นะครับ ที่เป็นตัวโบนัส Challenge นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นการเหยียบทับเจ้าตัวเต่ากระดูกทั้งหลายมาลองดูว่าผมจะทำได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ นี่แน่สิบสี่แล้วเรียกว่าเกมนี้ง่ายมากนะครับ โดยการเหยียบตัวไดบอลโอเคครับแค่นี้ครับก็ถือว่าเป็นการจบด่านเรียบร้อยครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่มเพื่อนนะครับ กดที่เมนู สาม จุดนะครับ แล้วก็กด friend แล้วก็ add friend นะครับ นี่ ถ้าใครจะเพิ่มเพื่อนนะครับ พิมพ์เลข ไอ ดี ของผมได้เลยนะครับ แล้วก็ในใส่ใน Enter the player ไอ ดี นะครับ ก็ขอคุก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ